บทที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า การสิงสู่การควบคุม ในภาพลวงตาแห่งสติเทพดาบไร้ผล Fu Hua ก็ไร้พลังต้านทานล้มลงไปบนพื้นเย็นเฉียบ แต่มีร่างหนึ่งกอด Fu Hua ที่กำลังจะล้มลงเอาไว้ Lu Kang gently swept his strand of hair from Fu Hua as to behind her looking at the young girl who had already passed out in his arms. He said with a hint of apology, "Sorry, master, your body has reached its limit. I'll take you away now." ในความเป็นจริงสติของ Fu Hua กลับคืนสู่ร่างหลักและก็กระอักเลือดออกมาทันที อาจารย์ เชงลิกซิวตะโกนอย่างตกใจจากนั้นก็รีบไปที่ข้างฟู หัว Fu Hua ส่ายหน้า ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแต่ฉันต้านทานต่อไปไม่ไหวแล้วคุณรีบออกจากที่นี่ไปเถอะ สายตาของเชงลิกซิวมุ่งมั่น อาจารย์ครั้งนี้ขอให้ฉันได้ปกป้องคุณเถอะ ท่านบิชอปพาอาจารย์ของฉันไปเถอะข้าฉันจะถ่วงเวลาให้พวกคุณ อโทไม่ได้พูดอะไรมากอุ้ม Fu Hua ขึ้นแล้วจากไป ซิรินที่ไม่ได้รับอันตรายใดๆจากการโจมตีของซอกอสก็ตื่นขึ้นมาในเวลานั้นในมือของเธอยังคงกำขนนก Feather of Transcendence ไว้แน่น ที่แท้ก็อย่างนี้นี่เองขนขนนกพวกนี้ที่ดึงเธอเข้าสู่ภาพลวงตา โดยไม่ตั้งใจเธอเห็นมดปลวกที่เคยโจมตีเธอเมื่อตรวจสอบรอบๆอย่างละเอียดผู้หญิงคนนั้นหนีไปแล้ว ซิรินเยาะเย้ยจะปล่อยให้เธอไปแบบนี้ได้ยังไงฉันต้องฆ่าเธอ เชงลิกซิวถือรัวชุยขวางหน้าซิรินคู่ต่อสู้ของคุณคือฉัน ทำไมมนุษย์ถึงชอบหาเรื่องตายกันนักนะหนีไปเงียบๆเพื่อเอาชีวิตรอดไม่ดีกว่าเหรอซิรินดูไม่พอใจเล็กน้อย ความผูกพันระหว่างมนุษย์ด้วยกันคุณจะไม่มีวันเข้าใจหรอก Hasker of Doy พูดไปก็ไร้ประโยชน์มาเลยเชงลิกซิวตะโกนอย่างกราดเกรี้ยว ความผูกพันฮ่าฮ่าฉันแค่มีพี่ชายก็พอแล้วสิ่งที่ไม่มีสาระแบบนี้ฉันไม่ต้องการหรอก ซิริเหลือบมองเชงลิกซิวที่อยู่ตรงหน้าอย่างไม่ตั้งใจแววตาเผยความดูถูกเล็กน้อยออร่าที่เปล่งออกมาจากตัวเธอรุนแรงราวกับภูเขาและทะเลที่กำลังซัดสาดราวกับจะบดขยี้ทุกสิ่งดวงตาของเชงลิกซิวรีลงทันทีร่างกายของเธอก็ล้มลงไปข้างหลังโดยไม่รู้ตัวกระแทกเข้ากับกองซากปรักหักพังอย่างแรง ซิรินไม่ได้สนใจมดปลวกตัวนี้อีกต่อไปเพราะเธอสัมผัสได้อย่างรวดเร็วว่าคนสองคนที่หนีไปนั้นยังไปไม่ไกลนัก เธอคิดในใจว่าด้วยความเร็วของเธอ ตอนนี้น่าจะยังตามทัน แต่ในเวลานั้นเชงลิกซิวก็ลุกขึ้นยืนจากซากปรักหักพังอย่างไม่ลดละเธอเดินโซซะโซเซออกจากบริเวณที่เต็มไปด้วยควันไฟดวงตาของเธอมุ่งมั่นและแน่วแน่ ซิรินขมวดคิ้วเธอรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยกับพลังชีวิตที่แข็งแกร่งของเชงลิกซิวแต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรมากแค่พูดอย่างเย็นชาว่าพลังชีวิตของคุณแข็งแกร่งจริงๆแต่นั่นไม่มีความหมายสำหรับฉันเลย เชงลิกซิวเม้มริมฝีปากแน่นเลือดซึมออกมาจากมุมปากเธอเช็ดคราบเลือดที่ริมฝีปากออกหลับตาสนิทกำดาบยาวสีฟ้าแน่นและชี้ปลายดาบไปข้างหน้า ไทซูซออาร์ตซอทรานส์เมชันสวิปโซโล ดาบรัวชีเปล่งแสงสีน้ำเงินเจิดจ้าราวกับดวงดาวที่ส่องแสงในยามค่ำคืนเชงลิกซิวลืมตาขึ้นอย่างกระทันหันดวงตาของเธอเผยความมุ่งร้ายที่เฉียบคมซูมคลื่นพลังดาบสีน้ำเงินหลายสายพุ่งเข้าใส่ซิรินอย่างรวดเร็วราวสายฟ้าจากนั้นเธอก็เหวี่ยงดาบยาวในมือใช้พลังทั้งหมดในร่างกายแทงเข้าใส่ซิรินอย่างรุนแรง นี่เป็นการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของเธอตั้งแต่เริ่มเรียนรู้ไทสู้สะอาดมาจนถึงตอนนี้เนื่องจากพรสวรรค์ของเธอที่ค่อนข้างทื่ออายุใกล้จะยี่สิบแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถรวมดาบวิญญาณได้สำเร็จระดับของเธอก็ยังคงอยู่ที่ Material ไม่สามารถทะลุทะลวงได้ ซิรินไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมองการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของเชงลิกซิวไม่มีความสนใจใดๆเลย อาจารย์ยังเอาชนะเธอไม่ได้แล้วลูกศิษย์ฝึกหัดจะทำได้เหรอ ฮ่าฮ่าคิดว่าตัวเองเป็นตัวเอกหรือไง เพียงแค่ลมคมๆสองสามสายก็สามารถสลายการโจมตีของเชงลิกซิวได้อย่างง่ายดาย และเชงลิกซิวที่แทงเข้าไปตรงหน้าซิรินก็ได้เผชิญหน้ากับดวงตาสีทองที่เย็นชาราวกับมองลงมาจากที่สูง จากนั้นซิรินก็โบกมือเบาๆการโจมตีจำนวนนับไม่ถ้วนที่มองไม่เห็นก็พุ่งเข้าใส่เชงลิกซิว ทันที เพียงชั่วพริบตาเชงลิกซิวยังไม่ทันจะสัมผัสกับม่านพลังที่อยู่ตรงหน้าซิรินก็ถูกซัดกระเด็นไปอีกครั้ง คราวนี้เธอรู้สึกเหมือนอวัยวะภายในของเธอถูกสั่นสะเทือนจนแหลกละเอียดร่างกายของเธอกลายเป็นหนักอึ้งมากจนกระทั่งเธอไม่สามารถลืมตาขึ้นได้ด้วยซ้ำจบแค่นี้เหรอเชงลิกซิวรู้สึกเศร้าใจอย่างสุดซึ้ง เธอเพิ่งได้พบกับอาจารย์อีกครั้งและยังไม่ทันได้พูดคุยกันด้วยซ้ำเธอจะต้องตายแบบนี้จริงๆหรือ ในขณะนั้นเธอก็เห็นชายหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งยืนขวางอยู่ตรงหน้าเธออย่างกระทันหัน รูปร่างของชายผู้นั้นค่อนข้างพร่าเลือน เธอหัวเราะเบาๆฉันกำลังเห็นภาพหลอนเหรอว่าไปแล้วตั้งแต่ฉันโตมาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เคยคบผู้ชายเลยนะ ศิษย์ของแอชเชมพรือลืมตาขึ้นเสียงที่เปี่ยมด้วยอำนาจดังเข้ามาในจิตใจของเชง ลิกซโย เชงลิกซิวหลับตาสนิทมองไม่เห็นภาพตรงหน้าและคิ้วของเธอขมวดเล็กน้อยสงสัยว่าใครใครเรียกฉัน ฉันคือเซฟูรินไม่ใช่สิขอโทษนะฉันพูดผิดบทไปหน่อยเสียงก็เปลี่ยนจากเดิมที่เปี่ยมด้วยอำนาจกลับกลายเป็นสบายสบาย แค่แค่ลูกขยังไอเบาๆสองครั้งแล้วพูดว่าเออจริงๆแล้วฉันน่าจะถือว่าเป็นศิษย์น้องของคุณนะ เป็นไปได้ไงอาจารย์ไม่เคยบอกเลยว่ารับศิษย์เพิ่มอีกคนเชงลิกซิวเห็นได้ชัดว่าไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ลูกขยังพูดด้วยน้ำเสียงกระวนกระวายเล็กน้อยฉันรู้ว่าคุณอาจจะสงสัยแต่ตอนนี้ไม่มีเวลาพูดมากแล้วทุกสิ่งที่ฉันทำก็เพื่อช่วยคุณขอโทษด้วยนะศิษย์พี่ คำพูดของศิษย์น้องที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันนี้ทำให้เชงลิกซิวสับสนงุนงงไม่รู้เรื่องราวเลยแม้แต่น้อย แต่ในพริบตาถัดมาเธอก็รู้ว่าทำไมถึงเรียกว่าล่วงเกินเธอสัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างไหลเข้ามาในร่างกายของเธอเธอรู้สึกเหมือนสูญเสียการควบคุมร่างกายของตัวเองไปราวกับกลายเป็นผู้สังเกตการณ์ ถูกต้องแล้วลูกไคอังได้ควบคุมร่างกายของเชงลิกซิวชั่วคราวและช่วยรักษาอาการบาดเจ็บของเธอด้วย เชงลิกซิวสำรวจร่างกายของตัวเองในตอนนี้ด้วยความสงสัยอย่างยิ่งความรู้สึกแบบนี้มันแปลกไปหน่อยจริงๆนะ ก้าวไปข้างหน้าเชงลิกซิวก็เซเล็กน้อยและเกือบจะล้มลงไปบนพื้น อะไรกันทำไมมันหนักขนาดนี้เมื่อทรงตัวได้เชงลิกซิวก็ใช้มือทั้งสองข้างยก สิ่งนี้ทำให้เชงลิกซิวที่กำลังมองจากมุมมองบุคคลที่สามใบหน้าของเธอแดงก่ำทันทีและพูดเบาๆว่าเผยไอ้หื่นกามตัวน้อยถ้าเขาเป็นศิษย์ของอาจารย์จริงๆมันก็เกินไปแล้ว เมื่อพบว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังจับอยู่คืออะไรเชงลิกซิวก็มองไปยังความว่างเปล่าด้วยสีหน้าตื่นตระหนกจากนั้นก็โบกมือเออศิษย์พี่ผมไม่ได้ตั้งใจเมื่อกี้เพราะการสิงสู่และควบคุมแบบนี้ผมก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกไม่มีประสบการณ์เลย Fu Hua ที่สิงอยู่ในร่างของลูคยางก็มีสีหน้ามืดครึ้มเล็กน้อยในใจแอบโกรธว่าลูกศิษย์แสนดีการกระทำของคุณเมื่อกี้ดีที่สุดไม่ใช่การตั้งใจทำนะ ไม่อย่างนั้นต่อไปคุณจะไม่ได้เจออดีแน่ บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเวทพลิกฟื้นอีกครั้ง เมื่อปรับตัวเข้ากับร่างกายนี้ได้แล้วเชงลิกซิวก็คิดในใจดาบยาวสีฟ้าที่หลุดมือไปในการต่อสู้ก่อนหน้านี้ก็กลับมาอยู่ในมือของเธออีกครั้ง ความรู้สึกที่คุ้นเคยทำให้ลูเคงอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจที่แท้ก็อย่างนี้นี่เองดาบยาวที่อาจารย์มอบให้เขาที่ เอส ที เฟรมเมื่อก่อนก็น่าจะเป็นดาบคู่ใจของศิษย์พี่เชงลิกซิวเล่มนี้หรือชิ ตั้งแต่ลูเคงเข้าสิงร่างศิษย์พี่เชงลิกซิวจนถึงการปรับตัวให้คุ้นเคยเรื่องทั้งหมดดูเหมือนจะใช้เวลานานแต่จริงๆแล้วใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น ฮู้เชงลิกซิวหายใจออกเบาๆจากนั้นก็เริ่มสัมผัสการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยของ Honkai Energy ในร่างกาย เชงลิกซิวตกใจนี่นี่มัน การเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งและลึกลับลูคยังได้รวบรวมหัวใจดาบขึ้นมาอีกครั้งสำหรับลูคยังเขาไม่ใช่เด็กหนุ่มไร้เดียงสาที่เพิ่งเข้าสู่โลก Honkai อีกต่อไปแล้ว เขาผ่านความเป็นความตายผ่านการจากลาแม้กระทั่งแม้กระทั่งเรื่องจริยธรรม ตอนนี้การรวบรวมหัวใจดาบของเขาก็เป็นเรื่องง่ายดายแล้วและนี่ก็ถือเป็นการช่วยให้ไทซูเซาอาร์ตของศิษย์พี่เชงลิกซิวก้าวหน้าไปอีกขั้นด้วย เชงลิกซิวในตอนนี้ถึงกับตะลึงหัวใจดาบงั้นเหรอเขาเป็นศิษย์น้องของฉันจริงๆพรสวรรค์แบบนี้มันน่ากลัวเกินไปแล้วไม่แปลกใจเลยที่อาจารย์จะรับเขาเป็นศิษย์พรสวรรค์ที่น่ากลัวขนาดนี้แม้จะมีข้อบกพร่องเล็กน้อยเรื่องความเจ้าชู้ก็คงไม่เป็นไรหรอก สีหน้าของเชงลิกซิวก็เคร่งขรึมขึ้นมาทันทีศิษย์พี่ดูให้ดีนะถ้าดาบสามารถใช้ได้แบบนี้ หมื่นดาบรวมเป็นหนึ่งกระแสคลื่นพลังดาบที่เกิดจากดาบยาวสีน้ำเงินนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของเธอ เชงลิกซิวตกตะลึงทันทีเก่งเก่งมาก สู้สู้สู้คลื่นลมที่รุนแรงพัดกระหน่ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าใส่ม่านพลังแห่งความว่างเปล่าที่อยู่ตรงหน้าซิรินแรงกระแทกอันทรงพลังนี้ถึงกับทำให้ซิรินถอยหลังไปหนึ่งก้าว ลิกซิวคุณเป็นอะไรไหมเสียงแสดงความห่วงใยที่อ่อนโยนและคุ้นเคยดังขึ้นเป็นซิซีเยอะที่มาถึงแล้ว เธอได้รับคำสั่งจากบิดอัปโทให้มาสนับสนุนเพื่อนสนิทเชงลิกซิวแม้ว่าเธอจะไม่อยากมีเรื่องกับแฮสเคอร์ออฟดอยแต่เธอก็ไม่อาจทิ้งเพื่อนไปได้ ซิซิเลียต้องการพูดเกลี้ยกล่อมซิรินหวังว่าจะเปลี่ยนความคิดของเธอได้แต่พอเธอเปิดปากพูดก็ถูกซิรินขัดจังหวะอย่างไม่ปราณี ทีละคนไม่จบไม่สิ้นใช่ไหมในเมื่อมารวมตัวกันที่นี่แล้วก็ไปตายพร้อมกันซะเสียงของซิรินเย็นชาและเด็ดขาดไม่มีช่องว่างให้ต่อรองแม้แต่น้อย ทันทีที่เสียงของเธอลดลงก็มีเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นกึกก้องสายฟ้าผ่าลงมาแหวกท้องฟ้าส่องสว่างไปทั่วสมรภูมิลมพัดกระหน่ำราวกับจะพัดทุกสิ่งให้ปลิวหายไป ซิซิเลียกำหอกในมือแน่นต้านทานการโจมตีของลมพายุ เธอใช้แรงทั้งหมดแทง Black Orchid White Flower ลงบนพื้นเพื่อใช้แรงจากหอกพยุงตัวให้มั่นคง โครมแสงไฟที่ลุกโชนพร้อมกับเสียงคำราม Jasmine of Shama ออกปลอกดาบ ซิรินที่กำลังเผชิญหน้ากับซิซิเลียก็รู้สึกถึงอันตรายอย่างรุนแรงอีกครั้งเธอไม่กล้าประมาทรีบเรียกหลุมดำแห่งมิติแล้วกระโดดเข้าไปทันที แทบจะในชั่วพริบตาที่ซิรินกระโดดเข้าไปในหลุมดำแห่งมิติลำแสงไฟขนาดใหญ่ก็พุ่งลงมาจากท้องฟ้ากระแทกเข้าที่ตำแหน่งเดิมของซิริน ตูม หลังจากเสียงระเบิดดังสนั่นเมฆเห็ดก็ค่อยๆลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าบนพื้นดินปรากฏหลุมขนาดใหญ่ลึกสุดหยั่งและทุกสิ่งที่อยู่รอบข้างก็ถูกทำลายจนหมดสิ้น ฮู้คลื่นลมร้อนพัดผ่านใบหน้าของซิซีเลียเชง ลิกซ์ยูแค่นี้ก็เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวของการโจมตีเมื่อครู่แล้ว สามีซิซิเลียพูดด้วยความประหลาดใจคุณมาที่นี่ได้ยังไง ซีกฟรีเก็บ Jasmine of Shamash แล้วเดินมาข้างซิซิเลียหัวเราะหือๆแล้วพูดว่าภรรยาผมก็แค่วิตกเรื่องคุณนี่นา หึซิซิเลียสูดหายใจออกเสียงดังแล้วกรอกตาใส่ซีกฟรีดพร้อมกับพูดว่าไม่ได้รับคำสั่งจากบิดอปะก็กล้ามาเองคุณนี่มันบุ่มบามเกินไปแล้วนะ ไม่เป็นไรหน้าภรรยาไม่ต้องห่วงงานของผมทินเทนทอปเสร็จเรียบร้อยแล้วซีกฟรีรีบอธิบาย แต่ซิซิเลียก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้และเอื้อมมือไปจับหูของซีกฟรีดและบิดอย่างแรง โอ๊ยเจ็บเจ็บภรรยาคุณเบาๆหน่อยสิซีกฟรีดร้องโหยหวนไม่หยุด ซิซิเลียถามซีกฟรีดด้วยน้ำเสียงตำหนิว่าคุณมาอยู่ที่นี่แล้ว Kiana ล่ะทิ้งเธอไว้ที่บ้านคนเดียวอย่างนั้นเหรอคุณนี่เป็นพ่อที่ดีจริงๆเลยนะ ซีกฟรีดเอ๊ะภรรยาผมกล่อม Kiana หลับแล้วถึงมานี่นะบางทีวันนี้เราอาจจะทำภารกิจกวาดล้างนี้ให้เสร็จก็ได้นะ ดังนั้นไม่ต้องห่วงลูกสาว ค่าความโกรธของซิรินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำไมคนพวกนี้ถึงได้อยู่รวมกับครอบครัวได้มีแต่เธอเท่านั้นที่ต้องอยู่คนเดียว เธอจะใช้พลังทั้งหมดแล้ว แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นแฮสเคอร์คอของแฮสเคอร์ออฟริซังกลับหลุดออกจากร่างกายของเธอ ร่างที่คุ้นเคยถูกสร้างขึ้นช้าๆด้วยพลังของแฮสเคอร์เคิลลุกขึ้นยืนอีกครั้ง เมื่อเห็นฉากนี้ซีกฟรีไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นคนที่ตื่นเต้นที่สุดในสนามเขาเดินหน้าอย่างรวดเร็วและกอดเวสอย่างแรง ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าคุณยังไม่ตาย เวสชกหมัดกับซีกฟรีอย่างแรงแล้วอธิบายว่าก่อนหน้านี้ในช่วงขณะที่กำลังจะตายผมได้ซ่อนสติไว้ในแฮสเคอร์อย่างลับๆเนื่องจากกลัวว่าแฮสเคอร์ออฟดอยจะจับได้ผมจึงต้องบังคับตัวเองให้เข้าสู่สภาวะหลับไหลไปพักหนึ่ง บัดซบบัดซบกล้าดียังไงมาวางแผนกับฉันวันนี้พวกแกจะต้องตาย ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่น่าสะพรึงกลัวราวกับจะทำลายโลกความเข้มข้นของ Honkai ในบริเวณนี้พุ่งสูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน หลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างก็มีสีหน้าตึงเครียดความแตกต่างของพลังไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะสามารถชดเชยได้ด้วยจำนวนคน Judgment of Shamot ออกปลอกดาบ Black Orchid White Flower พลังดาบทะยานฟ้า ลูไคอังพยายามอย่างเต็มที่ที่จะไม่ให้คนอื่นเห็นว่าเขากำลังแกล้งทำแท้จริงแล้วเขาไม่ได้ปล่อย Honkai Energy ออกมาเลยแม้แต่น้อยเขาไม่ต้องการที่จะลงมือกับน้องสาวซิรินของเขาจริงๆ Star of Fidern ทุกคนต่างปล่อยท่าไม้ตายที่แข็งแกร่งที่สุดออกมาเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวพื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนเพียงแค่แรงกระแทกจากระเบิดก็ทำให้เนินเขานูนๆทั้งหมดในบริเวณใกล้เคียงราบเป็นหน้ากลอง เมื่อการระเบิดสิ้นสุดลงร่างกายของทั้งสี่คนที่อยู่ใจกลางหลุมยักษ์ต่างมีบาดแผลแตกต่างกันไปส่วนซิรินที่นั่งอย่างสง่างามบนท้องฟ้าผลแพ้ชนะก็ชัดเจนแล้ว ไม่ได้แล้วซีกฟรีหยิบเข็มฉีดยาขึ้นมาแล้วแทงลงบนแขนของเขาอย่างแรง โฮกเสียงคำรามที่บ้าคลั่งซีกฟรีกลายร่างเป็น Honkai Beast ที่น่าสะพรึงกลัวในมือของเขา Judgment of Shamot ก็กลายเป็นรูปร่าง Judgment เอ็น พลังของซีกฟรีเพิ่มขึ้นอีกแล้ว